สวัสดีค่ะ พามาดู เด็กๆตามเคยค่ะ บางส่วนอ้อนแม่ บางส่วนก็เล่นกันไหนไหนไหน ไหน ดูน้องเล่นกันสิเนี่ยเราจะอ้อนอะไรแม่นักหนา คนสวยอ้อนแม่ค่ะสาวเสียงหวาน สาวเสียงหวานประจำบ้าน ดูน้องเล่นกันสินะลูกดูสิ ดูมิ้วน้อยของเราสิไหนใครลูกใครอยู่ข้างใน ใครอยู่ข้างในโอ้ ทองมณีอยู่ข้างในเหรอลูก มิ้วน้อยเล่นกันค่ะยามเย็นของเรา โอ้คนอ้อนก็อ้อน อ้อนอะไรนักหนาลูก จะอ้อนเอาอะไรดูน้องน้องยังไม่เห็นมาก่อกวนแม่เลยให้แม่ได้นั่งพักก่อน นั่งไม่ได้ค่ะ นั่งทีไรก็จะเป็นอย่างนี้ทุกที ก่อกวนแม่ยังไม่พอก่อกวน โทรศัพท์ที่แม่จะ ถ่ายอีก กลุ่มในบ้านก็จะเป็นแบบนี้ค่ะตะมุตะมิ ปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ย นะลูกนะ อุ้ยปุ้ยมุ้ยออดอ้อนแม่ ดูสิน้องเล่นหางเลย ทองพูนเล่นหางทองจันทร์ค่ะ ทองหยดของเรา เลียแผลบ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 เพิ่งกินอาหารเสร็จ แต่ตอนนี้มิ้วน้อยของเรากำลังสนุกกับการเล่นหางพี่ค่ะ ดูเขา โอ้เจ็บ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 ลูกเจ็บแม่เจ็บแม่เจ็บ อาจารย์เสียงอ่อนเสียงหวานกำไลทอง กำไลทองเรียกแม่เหรอลูกฮะ เรียกแม่ทำไมลูก หืม เรียกแม่ทำไม เดี๋ยวนี้รู้จักเสียงอ่อนเสียงหวานอ้วย แม่พามาดูรุ่นใหญ่ค่ะรุ่นใหญ่ผสมรุ่นเล็ก ลักกี้ของเรา ไหนลูเซีย มี FC บางท่านอยากเห็นลูเซียค่ะลูเซียลงมาลูก น้องเพิ่งขึ้นไปเมื่อกี้นี้นะคะ พอดีถ้าเวลาแม่กิ่งเปิดประตูน้องก็จะกระโดดขึ้นมาทันทีค่ะ แต่ถ้าแม่กิ่งไม่อยู่น้องก็จะลงมา นั่งอยู่ข้างล่าง ขึ้นไปยังไม่ทันได้นั่งเลยใช่ไหมลูกฮะ ลงมาลูกมายังไม่คุ้นชินกับแม่อีกเหรอเราเนี่ยฮะ เวลาน้องมองแม่กิ่งแม่กิ่งก็จะพยายามมองแล้วก็หลับตาให้น้องนะคะ สบตาน้องแล้วก็หลับตาปิ้มๆให้น้อง น้องจะได้ไม่กลัวไม่ ได้คุ้นเคย ส่วนรุ่นใหญ่ของเราก็ปั่นป่วนเหมือนเดิมค่ะ ปั่นป่วนเหมือนเดิม ส่วนลิซ่าน้อย ลิซ่าน้อยเล่นอยู่ข้างหลังเหรอลูกฮะ เนี่ยค่ะ ทั้งลาเต้ทั้งหลุย จองบนชั้นละ เด็กๆจองบนชั้นแทนพี่ๆละ เมื่อกี้แม่กิ่งมาราดน้ำข้างหลัง โซนข้างหลังแล้วค่ะ โซนข้างหลังก็ตอนเย็นมาก็จะสบายไม่ร้อนอบอ้าว แม่ราดน้ำให้เย็นสบายแล้วนะลูกนะ นะพวกหนูเย็นสบายกันแล้วนะ เดี๋ยวคืนนี้แม่จะลอง แม่ไปซื้อสแลนมาแล้วเดี๋ยวคืนนี้แม่จะคึงสแลนตรงนี้ให้อีกทีค่ะ จริงๆข้างบนมันจะ มีหลังคาใสตรงโซนนี้ ส่วนตรงนี้จะไม่มี ลมก็จะเข้ามาดีค่ะ เดี๋ยวแม่จะ คึงสแลนตรงนี้ไว้เพื่อช่วงกลางวันน้องจะได้ไม่ร้อนมากจนเกินไป เคนตะทำอะไรน้องอะลูก อาลิซ่าออกมาเร็วๆเร็วๆลิซ่าออกมานะลูก เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะสองหนุ่มว่าไงฮะ จอมแสบของแม่เนี่ย หนุ่มน้อยลาเต้ค่ะ ลาเต้ ลาเต้จอมแสบใช่ไหมลูก วิ่งเข้าวิ่งออกมุดในบ้านนอกบ้านใช่ไหม ไม่มีใครสบายเท่าเขาอะค่ะ มุดไปตรงโน้นทีมุดไปตรงนี้ทีเดี๋ยวก็ไปโผล่ในบ้าน แล้วเดี๋ยวก็มาโผล่สวนหย่อม ลาเต้น้อยหลุยเลยลูกหลุยยังไม่ค่อยค่ะยังไม่ค่อยเข้าไปเท่าไหร่ เผลอแป๊บเดียวจะโตเป็นหนุ่มแล้วครับ เผลอแป๊บเดียวพวกผมจะโตเป็นหนุ่มแล้วครับเหลือแต่น้องเล็กนี่แหละ เหลือแต่น้องเล็กลิซ่านี่แหละตัวนิดนึง ลิซ่านี่จะตัวเล็กกว่าทองมณีอีกค่ะ ตัวเล็กกว่าทองทวีอีก ตัวเล็กมาก น้องตัวเล็กหรือว่าน้องแข็งแรงดีนะคะ นะลูกนะ หนูเล็กพี่ขี้หนูค่ะแม่ เล็กพี่ขี้หนูเลย สองคนพี่ซับค่อยๆย่องมา พี่ซับค่อยๆย่องเลยลูกค่อยๆย่อง ทองเอกอย่าทำอะไรพี่ซับนะ นะคะถ้าเวลาเขาไม่ทะเลาะกันไม่นี่กันเขาจะค่อยๆย่องหลบหลีกกัน แต่ถ้าเวลาทะเลาะกันก็ ปะทะ ส่วนคนนี้เดินอาดอาดอาดที่พี่ซับเดินย่องฮะ แต่เราเนี่ยเดินอาดอาดชนะทองเอกนะ เนี่ยค่ะพ่อตัวดี พ่อตัวดีของแม่กิ่ง ลักกี้น้อย ไปแอบอยู่มุม ออกมาลูก เร็วลักกี้ออกมาเร็ว ใครอยู่ในกรง ทองกวาวเหรอลูก ทองกวาวโดนแย่งที่นอนเลยไปนอนในกรงใช่ไหม ทองกวาวค่ะ วันนี้น่าจะโดนแย่งที่นอน เลยหนีไปนอนในกรง ทำอะไรกันนะลูกฮะ ฮะชองกับบองโก้ลิซ่าน้อยทำอะไรกันลูก ถ้าแม่อยู่ก็แบบนี้ค่ะเดินวนไปเวียนมา งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ หนุ่มรูปหล่อ หนุ่มรูปหล่อประจำบ้านเคนตะ